เจดีย์แม่แฝกใหม่
วันนี้ดิฉันและทีมเสมอภาคนะคะ มาใน จุดเกิดเหตุก็คือหมู่หกตำบลแม่แฝกใหม่อำเภอสันทรายจุดที่ พ่อหลวงแดงเสียชีวิตเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่นี้ทีมเสมอภาคของเราพร้อมด้วยอุปกรณ์ นะฮะ ดูดเป่า ไม้กวาดนะพร้อมเลยนะท่านหัวหน้า ป้องกันและ บรรเทาสาธารณภัยชุมชน เห็นไหมคะเจ้าหน้าที่ กำนัน
ครับ
ชื่อกำนัน
กิติพงศ์คุณนาครับ
กิตติพงศ์คุณนาของตำบล
แม่แฝกใหม่ครับ
แม่แฝกใหม่นะคะผู้ใหญ่บ้าน
พิทักษ์นันตีครับผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบ้านแพทย์เจดีครับ
พิทักษ์นันตรี ค่ะ
แม่แฝกใหม่
ค่ะแล้วก็นี่ก็ทีมเสมอภาคของเรา ดรแหวนชื่อจริงชื่อ
นัก ดำรงแผนสมบูรณ์นักวิชาการอิสระครับ
อ่าค่ะ นี่คืออาจารย์
ผมประเสริฐวรการศักดิ์ครับเป็นอดีตนักวิชาการสาธารณสุขครับ
ค่ะ ค่ะ สาธารณสุขก็มีมีพี่หมออำพลอีกท่านหนึ่งใช่ไหมคะ นี่พี่หมออำพลนี่ก็สนใจใส่ใจสุขภาพประชาชนอยู่แล้วเดี๋ยวนี้เราจะ ไปดูท่านก็ไปสังเกตการณ์นะท่านไปสังเกตการณ์ค่ะก็ เราจะเดินไปดูให้กำนันเดินกับผู้ใหญ่บ้านนำ ว่าจุดที่ พ่อหลวงแดงเสียชีวิตนั้นตรงไหนเราไปดูของจริงมาอาจารย์
ตรงนี้บอก
อาจารย์น้อยตามมา
ฝั่งฝั่งนี้ดีกว่า
อ่าทางนี้ทางนี้นะ โอ้โหนี่ ดูหมอกเนี่ยไม่ใช่หมอกหน้าหนาวนะ เป็นหมอกควันค่ะ หมอกควัน
ต้อง
ที่เกิดจากการเผานี่แหละ
ระวังก้อนหินน้อยนะครับ
ค่ะ
ก้อนหินน้อยก็เขาเขาเหยียบแล้วมันก้อน
นี่พื้นหินก็ขรุขระหน่อย
ก้อนหินมันจะพลิก
ค่ะต้องระวังมันพลิกด้วยนะเวลาเดิน
ก้อนหินพลิกนี่เขาจะก้น
ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวรอไอ้เปิ้ลจอกขอถ่ายครับ
อ๋อค่ะ
กำกำได้ครับ
จะจะเป็นนะ
เดี๋ยวจะจะ
ระวังก้อนหินตัว
เดี๋ยวนะ
เบิดเลิศ
มันมันก้อนหิน
ค่ะ
แม่นละเบิดเลิศ
พลิกได้
อ่า อ่าคือนักข่าวไปก่อน
ก้อนหินพลิกเขาเลิศเลยนะ
อยู่อยู่นี่ดูก็ได้ครับ
อ่าจุดไหนอ๋อเขาไปลงปุ้นก็ได้เจ้าเดี๋ยวเขาก็เลาะไปปุ้นกะ
เป็นห้วยลึกๆ
ประมาณช่วง
เขาไปซ้ายมือ
เครื่องกลางจอมปลวกนี่ครับ จอมปลวกกับต้นงิ้วครับ
มันเป็นห้วยห้วยห้วยน้อยๆครับ
อ๋อ อ๋อเนี่ยกะท่านเสียชีวิตเนี่ยกะ
ครับครับครับโดนคอกตรงนี้ครับ
อ๋อ
อืม
เสียชีวิต
เนี่ยมาดูตรง บริเวณอันนี้เป็น
ไปได้ได้รับบาดเจ็บครับ
เป็นร่องร่องน้ำหรือห้วย
ห้วยห้วยห้วยแรงครับห้วยแรง
อันนี้เป็น ห้วยแล้งห้วยแล้งนะ
วันที่ เก้ามีนาหกสามนะครับแกโดนไฟคลอกจนอาการสาหัสนะครับ
อ่า อ่า
แล้วแกได้เสียชีวิตในวันที่สองเมษายนครับ ปีหกสาม
อ๋อ
ประมาณนี้ครับผม
โดนไฟคลอก
ประมาณนี้
แถวแถวเนี่ยเหรอ
นะครับ
ครับครับ
ครับแถวๆนี้ครับ
อืม นะบริเวณนี้เลย
เพราะสภาพตอนนี้กับ
แล้วแล้วก็เริ่มเริ่มเอ่อตอนตีไฟคอกมีคนอยู่ตัวเองมันก็จะ
เมื่อปีที่แล้วคนละอย่าง อ่าก็จะมี
อยู่ด้วยกันเป็นทีมนะครับ
อยู่ด้วยกันเป็นทีมครับ
อ๋ออยู่เป็นทีมเลย
ไม่ทันครับ
อืม อ๋อหัวหน้าหัวหน้าสุวิทย์อยู่ตัวเองล่ะ
อยู่ครับ
ตอนตอนนั้นที่เกิดอ๋อนั่นนะปหลวงไปดูชี้ดูเลย
ครับ ครับ ครับ
อ๋ออยู่นั่นเลย
มันมักเล่านะเราตามันโดน
นี่รองเท้าของแกครับ
อ้าวนี่รองเท้ายังอยู่
ลูกน้องครับ
ครับ มีอยู่ครับ
ถ้าบูดเนี่ย
ครับ
อ๋อ
คอกอะครับ
ครับ
อ๋อนั่นรองเท้าบูทของปหลวงแดงยังเหลืออยู่
ลองหมื่นนะครับ
ยังลงเรืออยู่ครับเนี่ย
อืม เจ้าพอแล้วอืม อ๋อ
แกนอนอยู่ตรงนี้ครับ
คือไฟมันขึ้นมาทางนี้ครับ
นอนนอนท่านเลย
ครับ
สงสัยสำลักควันเนาะ
แต่
ครับ
แกรู้สึกตัวนะครับมีสติหมดแต่ว่าแกอู้บ่ได้นักเนาะ
อืม จ้ะ อ่ะ
อาจจะนักปากอ๋อเจ้าก็เจ้า
อ๋อ
ไปเสียชีวิตโรงพยาบาล
อ๋อ เมษาบุญเนาะ
ครับ
อืมอืม
สองเมษาครับ
ไปเสียชีวิตเดือนเมษาสอง
ครับ ครับ
เครื่องเป่าลมเครื่องเป่าลมที่แกสะพายอ่ะ
เมษา
ตกอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
อยู่ตรงนี้ห่างจากตัวแก
แล้วแล้วเครื่องนั้นไปไหนอะเครื่องนั้น
เครื่องเป่าลมกับไหม้
ไม่ไม่ครับ
อ๋อไหม้ไปตัว
ครับ
ไหม้พร้อม
มีน้ำมัน
โอ้โหท่านผู้ชมคะเห็นไหม
เนี่ย
นี่คือที่ที่เราสูญเสีย
มีไปได้
วีรบุรุษดับไฟป่าของเราไปคือพ่อหลวงแดง
ใช่ครับ เวลาอยู่ในโฮมเนี่ยควันมันจะ
นะคะเนี่ยเศษรองเท้า
ตลอด แล้วผมเข้า เข้ามาช่วย
บูท เนี่ยโดนไฟไหม้นะเป็นก้อน
เข้ามาคือ
ยังยังเป็นหลักฐานหลงเหลือ
ยางอยู่นั่น นะ
เข้ามานี่
อยู่
คะมีหลักฐานเหลืออยู่เนี่ยนะ
เข้า เข้า
น่าสงสารมากเลยมันสะเทือนใจอ่ะ
เพื่อ ครับเพื่อเข้ามา
สะเทือนใจมากเลยนะ
นอนงอ
ใครที่เป็นต้นเหตุจุดไฟแล้วก็
มันเหมือนครับ
เผาป่าแล้วก็ทำให้ผู้นำท้องที่คือผู้ใหญ่แดงถึงขั้นกับ
ผมอยู่บนห้วยเนาะ
เสียชีวิตเนี่ยแหมมัน
เสียงมาตก
น่าเสียใจมากเลยนะอย่านะขอร้องนะอย่าทำอย่างนั้น อย่าฆ่าคนอีกเลยนะ เพื่อเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวของเราอยากจะ
ที่ลงมาช่วย
ได้ของป่าได้อะไรแต่ไม่คำนึงถึงความสูญเสียที่แม้กระทั่งชีวิตของคนน่ะ
มันมันมันไหม้หลายที่ครับ
เนี่ยตรงนี้นะคะเป็นสิ่งที่เรามาเป็น มาดูเพื่อ เอาภาพและรายงานให้คนไทยทุกคน แล้วก็คนทั่วอาเซียน คนทั่วโลกได้รู้ว่า
ครับ
เราควรที่จะหยุดยั้งได้แล้วในการเผาป่า
อย่าง อย่างให้การสูญเสียนะครับ
นะคะ
ควรจะมานำมาถ่ายทอด
หยุดเถอะนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอให้ดวง
สำหรับผมในนามทีมเสมอภาคที่ได้มาลงพื้นที่ในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ระลึกถึงคุณงามความดีของพ่อหลวงแดงแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่และชาวบ้านอีก หลายๆคนนะครับที่ต้องเสียชีวิตในการที่จะเข้าไป ดับไฟป่าที่เกิดขึ้นนะครับตรงนี้เป็นความสูญเสียที่ทุกคน ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ ทีมเสมอภาคเนี่ย เราคิด แล้วก็จะทำให้เกิดประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่นั่นคือการ แก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุนะครับซึ่งจากการมาลงพื้นที่แล้วเนี่ย ในกระบวนการต่างๆในการแก้ไขปัญหาเนี่ยเราสำรวจแล้วแล้วก็หาข้อมูลแล้ว มันสามารถทำได้โดยไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่าต้องอาศัยความร่วมมือกันในหลายๆฝ่ายนะครับ ทั้งภาครัฐเองแล้วก็ภาคประชาชนเองจะต้องร่วมมือกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราในนามทีมเสมอภาคเนี่ยเรายินดีเป็นสื่อกลางนะครับในการที่จะประสานนะครับทุกทุกทุกเรื่องนะครับที่จะสามารถทำให้ปัญหาไฟป่าเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาอย่างยาวนานเนี่ยได้ยุติลงนะครับ และเราก็ไม่ต้องสูญเสียบุคลากรหรือว่าทรัพยากรที่มีคุณภาพนะครับ เหมือนอย่างเช่นที่ผ่านมาครับผมครับ
ค่ะฟังอาจารย์ธีรกรอาจารย์น้อยอีกท่านหนึ่งนะคะ ว่าอาจารย์น้อยก็เป็นผู้ที่ เกิดแล้วก็โตในเชียงใหม่ใช่ไหมครับก็เห็นสภาพปัญหารู้ความสูญเสียอะไรมามากเลยนะคะฟังแนวคิดของอาจารย์ในนามทีมเสมอภาคค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ธีรกรชัยมงคลนะครับ ในฐานะที่เป็นทีมขับเคลื่อนเสมอภาคนะฮะ มีความรู้สึกว่าวันนี้เรามาเห็นสภาพอันที่แท้จริงนะฮะ ที่เกิดปัญหาสาเหตุของหมอกควันไฟป่านะครับเพราะนั้นเป็นงานของภารกิจเราเป็นเป็นจ็อบของเราก็ว่าได้ฮะจากนี้เป็นต้นไปที่เราจะต้องหาวิธีการ นะฮะที่ทันสมัยนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพในการ ดับไฟป่านะครับ แล้วก็ นำวิทยาการสมัยใหม่นะครับ อะไรที่มันทันสมัยที่สุดนะครับมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับอันนั้นคือภารกิจของเรา จากนี้เป็นต้นไปเราจะอยู่กับประชาชนนะครับ เราจะดูแลท่านนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะเรามาเห็นด้วยกับตานะฮะ แล้วก็โอกาสนี้ขอรำลึกถึงวีรบุรุษนะครับของคนสันทรายของคนเชียงใหม่นะฮะ จะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะครับเพราะนั้น นี่คือภารกิจของเรานะฮะเรา จะทำต่อเนื่องครับเพื่อพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะก็ ขอเชิญนะคะ เด็กและเยาวชนประชาชนทุกเพศทุกวัยถ้าสนใจอยากจะมีส่วนร่วมกับทีมเสมอภาคของเรา นะเพื่อที่จะมา ลงแรงนะ ลงใจ รวมใจกันพิทักษ์รักษาป่าไม้นะคะเพื่อหยุดยั้งการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อหยุดยั้งการเผาป่า นะเพื่อที่จะรักษาปอดนะให้พวกเราได้มีอากาศบริสุทธิ์หายใจ ก็ขอเชิญนะคะเพราะเราต้องการอาสาสมัครเข้ามาช่วยกันในนามทีมเสมอภาคยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะเยี่ยมเลย สต็อป
เชื้อเพลิงกับเชื้อเพลิงออกจากกันนะครับ
อ่า
นี่คือคันไฟเทคนิคก็คือหนึ่งเราจะขัดขุดร่องลงไปนะฮะเพื่อที่จะแยกเชื้อเพลิงออกจากกัน ตราบใดที่ เชื้อเพลิงมันไม่เชื่อมถึงกันเนี่ยนะฮะอาณาจักรของเปลวไฟมันก็ จะน้อยลง นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันเบื้องต้นก็คือหนึ่ง เอาวัชพืชออกไปนะฮะเอาวัตถุดิบที่เกิด เป็นสาเหตุของไฟป่าออกไปแล้วก็ทำเป็นแนว
อืม
นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมจะดูนะฮะว่าเราเคลียร์แนวกันไฟแล้วเนี่ยนะฮะ มันมันมีลักษณะอย่างไรนะฮะที่
อืม
ไฟจะไม่ลุกลามแล้วจากนี้เป็นต้นไปนะฮะเดี๋ยวขอช่างภาพแพนไปที่แนวกันไฟนะฮะ
อืม
อันนี้คือนี่คือภารกิจที่เราเริ่มต้นแล้วนะฮะตรงนี้นะฮะนี่คือแนวกันไฟนะครับ
ค่ะ
แนวกันไฟ จะทำอย่างเนี้ยระยะเป็นกิโลกิโลนะฮะตรงไหนที่มีภูเขามีป่า ถ้าเราทำแนวกันไฟได้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการป้องกันได้นะครับ
ค่ะ อย่างที่ว่านั่นแหละว่าพอมีแนวปุ๊บมันมันร่วงมาใหม่ <laughs> มาทับถมเราก็ต้องเป่าโกยออกมาแล้วก็ทำ
ครับ
ขยันมาเนาะขยันมาทำความสะอาดมันครับ
เป็นปุ๋ยซะเนาะ ใช่ค่ะต้องขยันทำความสะอาดเนาะ เพราะนั้นก็ คนไทยที่ ไม่มีโอกาสไม่มีเวลาเข้ามาช่วยท่านสามารถบริจาคเข้ามาสมทบกองทุนของพ่อหลวงแดงได้นะ
ครับเรา
เพราะเขามีศูนย์เรียนรู้มีศูนย์ป้องกันดับไฟป่าก็มาบริจาคที่นี่ได้เลย
เรามีบัญ เรามีบัญชีศูนย์อยู่ครับ
มีบัญชีของศูนย์อยู่นะเพราะนั้นก็ คนละบาทห้าบาทร้อยบาท แล้วแต่ศรัทธานะคะล้านคนหลายล้านคนมันก็ได้หลายล้านบาท เพราะนั้นก็มาซื้ออุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ให้มันครบนะ ก็จะทำให้รักษาปอดรักษาลมหายใจรักษาป่า นะด้วย คนไทยทุกๆคนได้ค่ะ
ขอขออีกนิดหนึ่งนะฮะจะเรียนถามอาจารย์ธำรงนะฮะดรธำรงนะฮะว่า
โอเคค่ะ stop ก่อน stop ก่อน แล้วค่อยสตาร์ทใหม่
เมื่อ
ดิฉันเห็นแล้วล่ะว่าสิ่งที่จะช่วยให้เกิดพลัง ในการ ป้องกันไฟป่าได้เป็นผลสำเร็จเร็ววันนี้ ก็คือขอ รัฐบาลถ้ารัฐบาลไม่มีงบ ขอรัฐวิสาหกิจ ขอภาคเอกชนต่างๆ ขอองค์กรพัฒนาเอกชนมูลนิธิสมาคม โรตารี่ไลออนองค์กรการกุศลทั้งหลายและขอประชาชนผู้ใจบุญใจเมตตาช่วยกันบริจาคเครื่องเป่า เร็วที่สุดนะคะ ป่าหนึ่งเนี่ยต้องการอย่างน้อยยี่สิบเครื่องอย่างน้อยนะคะเยอะยิ่งดีเป็นร้อยต่อหนึ่งป่าได้ยิ่งดีนะคะประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท ท่านอยากสร้างการกุศลมาเลยรีบเลยนะคะ ติดต่อมาที่ท่านกำนันตำบลแม่แฝกใหม่อำเภอสันทรายที่นี่ได้เลยเดี๋ยวเราจะขึ้นจอเบอร์โทรอะไรให้เบอร์บัญชีนะคะบริจาคมานะคะเพื่อที่จะเป่า ใบไม้ที่มันอยู่ตามแนวคันไฟอ่ะนะแล้วก็เสร็จแล้วเขาก็จะมีกระบวนการไปทำปุ๋ยหลายๆวิธีนะคะเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องการกำลังใจต้องการความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วมาก ก็ขอให้คนไทยนะคะได้สละนะเงินทองคนละเล็กคนละน้อยนะมารวมๆกันแล้วก็ซื้อไว้หลายๆเครื่องมีหลายป่ามากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไล่มาตั้งแต่เชียงรายพะเยา จังหวัดลำปางเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนแพร่น่าน จังหวัดสุโขทัยกาญจนบุรีในที่ถิ่นที่มีไฟป่าเนี่ยเราก็จะกระจายกันไปดูซิว่าเราจะสามารถรับบริจาคได้กี่ล้านบาทรัฐบาลจะให้กี่ร้อยกี่พันล้านบาทเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเราก็มาวางแผนเป็นระบบโดยทีมเสมอภาคของเรานะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้รับใช้อะคอยช่วยประสานงานบริหารจัดการเพื่อที่จะให้อุปกรณ์ได้ครบครันวิธีการ กำจัด ใบไม้กิ่งไม้แห้งนั้นและเอาไปทำประโยชน์เป็นปุ๋ยนั้นมีหลายวิธีจะประสานกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ นะแล้วท่านติดตามผลนะคะ ที่ ทีมเสมอภาคของเรามานำร่องที่นี่ แล้วก็เราจะขยายไปทุกป่าเพื่อป้องกันไฟป่าให้เป็นรูปธรรมช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ โอเค ไปโฆษณารับบริจาค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้าเอามาเออไปกัน